ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณออเดอร์จากคุณแม่จอยนะคะแม่จอยสุดสวยของเรา
เมื่อวานคุณแม่จองมาบอกว่าปิดร้านให้นะคะ ขออนุญาตเป็นเปิดร้านนะคะ คุณแม่จ๋าเบิ้งส่งคือสิบ่ได้เปิดง่ายนะคะ สองค่ะ สี่ค่ะ
เบิ่งเสียงเพิ่นหอบแม่แม่ขวัญ
หกค่ะ แปดค่ะ สิบค่ะ แถมให้คุณแม่สองตะกร้านะคะ สิบสองตะกร้าค่ะ แม่จอยจ๋า ขอบคุณแม่จอยสุดสวยค่ะ
อันนี้ขอเป็นเปิดออเดอร์นะคะ เบิ่งแน่นี่เพิ่นเศร้าแม่เพิ่นหอบแม่
ขอให้แม่จอยจ๋าสุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ นะคะ คุณแม่จ๋าการงานปังๆ นะคะ โชคไหลโชคใหญ่ลาภใหญ่นะคะ ขอบคุณค่ะ
เบิ่งเสียงเพิ่นแม่แม่ขวัญสวัสดีนะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ไป
ไม่มาเป็นรองโค
ไปแล้ว เอ้ยนั่นนี่ ฝั่งละอองดาว ดาวหวัดดีสวยๆ ดาวหวัดดีสวยก่อน
เราวันนี้สวย
เอาจริงๆเขาไม่ได้ตรวจด้วยน่ะน่ะหวัดดีสวยๆเร็วดาวเร็ว ไม่ต้องให้ดาว ดาวไม่หวัดดีสวย
เร็วๆนี่ออเดอร์คุณแม่มาเสิร์ฟให้แล้วเปิดแล้วเดี๋ยวคุณแม่เข้ามาปิดร้านให้ ขอบคุณค่ะกัน ขอบคุณค่ะ
เอ้ขอบคุณก็เป็นบาทนี่
ขอบคุณค่ะสวยสวยสวยค่ะสวยค่ะ
ขอขอบคุณแม่จอยอีกครั้งนะคะ คุณแม่จ๋า ขอให้คุณแม่มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ กิจการการงานที่คุณแม่ทำอยู่ก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะ รวยแล้วก็รวยอีกนะคะ สวยแล้วก็สวยอีกนะคะ สวยอยู่แล้วนะคะเนาะ ขอขอบคุณอีกครั้งค่ะเอาขอบคุณสวยๆอยู่พุ่นละ ขอบคุณค่ะ <laughs>